สวัสดีครับ
RSF
ไรอัลซันฟอร์มครับ
ครับผม
ออกงานเลยเมื่อวานเพิ่งผ่านคอนเสิร์ตไป
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะสองรอบการแสดงค่ะ
ก็ลุล่วงไปด้วยดีครับสนุกสนานกันครับบรรยากาศ
ใช่โล่งมากโล่งมาก
ใช่โล่งมาก
เออ
หน้าคุ้นๆเราอะ มันอยู่ไหนอะพี่งง
เอาไม้นี้ยื่นไปยื่นมา
อ๋อ
อ๋ออันนี้ของหลอก
อ่าของหลอก
ก็ว่าอยู่
อ่ะเป็นยังไงเมื่อวานผ่านพ้นไปด้วยดี
ถือว่าเป็นความทรงจำของพวกเราทั้ง3คนเลย เพราะว่าเราไม่คาดคิดว่าเราทั้ง3คนเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตของยิ่งใหญ่ขนาดนี้กับที่ Workpoint จัดให้ ก็ขอบคุณครับแฟนๆที่ซื้อบัตรเข้าไปดู2รอบเลย ก็เป็น สิ่งหนึ่งครั้งหนึ่งเลยที่เป็น ความยิ่งใหญ่สำหรับเราทั้ง3คนครับ
เกินความคาดหมายสำหรับเราสามคนคาดไว้ไหมสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรก
คืออย่างที่บอกครับมันเป็นคอนเสิร์ตแรกของพวกเราด้วย แล้วก็ซึ่งเราตั้งใจทำกันมาก ต้องบอกเลยและตลอดระยะเวลาที่เราซ้อมเนี่ยเราเครียดกันมากนะกับการทำโชว์ต่างๆ เพราะ blocking มันเยอะครับ แต่ว่าพอเมื่อวานเราทำเสร็จ feedback กลับมาทุกๆคนชอบมากก็ดีใจครับ
อย่างเมื่อวานก็จะมีแฟนๆอินเตอร์เดินทางมาไกลทั้งอินเตอร์ทั้งต่างจังหวัดมาร่วมสนุกกับพวกเราด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยดีใจมากครับก็มา <laughs> ให้กำลังใจเราสามคนแบบบางคนมาจากต่างประเทศเลยอะอะไรนะ อังกฤษ
โปรตุเกส
โปรตุเกสโปรตุเกสเปล่าอ่ะโปรตุเกสแหละครับมาให้กำลังใจพวกเราทั้งสามคนนะดีใจมาก เพราะว่าเขาอยากมาให้กำลังใจครั้งแรกพวกเราด้วยนะครับ ครั้งนี้เราดีใจมากๆเลยครับ
ใช่ครับ
ได้เห็นเราแม่ๆลุกเต้นไปกับเรา มัน fulfill ไหม
คือต้องบอกว่าเขาพร้อมเต้นแหละ พร้อม support กับความสนุกของเราอยู่แล้ว แต่เมื่อวานเขาได้เห็นความพิเศษโชว์ใหม่ๆที่เราได้ทำร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นความสนุกหรือว่า พูดความในใจ ผมเชื่อว่าสิ่งที่เราทำไปอ่ะ แม่ๆก็รับรู้ได้ว่าเราตั้งใจมากๆและทุ่มเทมากๆ เพราะว่าเราเป็น3บ้านแต่รวมเดียวให้เป็น1บ้านที่รักเรา3คนครับ
มีแม่แฟนคลับบางคนกดบัตรมาถึง2รอบด้วยกันโอ้โหเพื่อเรา3คนเป็นไงบ้าง ดีใจไหม
โอ้ดีใจครับมองว่าโอ้ยมึงดูรอบไปแล้วเปลี่ยนเสื้อด้วยนี่เปลี่ยนเสื้อหลอกแล้วเปลี่ยนเสื้อหลอกเหมือนคุณนะเปลี่ยนเสื้อหลอกอ่ะ
แต่รอบแรกกับรอบสองนี่คือรอบแรกกับรอบสองนี่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเราเล่นกันไม่เหมือนเดิม
ใช่ครับ รอบแรกดีกว่าไหม
รอบแรกก็ดีอีกแบบหนึ่ง
เออ
รอบสองก็ดีอีกแบบหนึ่ง
ดีแบบนึงก็พูดถึงว่าภาพรวมทั้งหมดก็โอเคมากๆครับ ดีใจมาก
แฟนๆเรียกร้องว่าหลังจากนี้จะได้เห็นอะไรของสามหนุ่มอีกไหมหลังจากคอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้
ไม่มีเลยครับ
มี
อ๋อมีละคร
อยากให้มีคอนเสิร์ตต่อไป
เดี๋ยวจะมีละครแล้วละครจะ on air แล้ว
เดี๋ยวฝากละครกันหน่อยสิคุณ
ละครเพลงลำคำเขื่อนแก้วนะครับจะ on air ที่ช่อง Workpoint 23 นะครับแต่ว่าเดือนยังไม่รู้เพราะเปลี่ยนบ่อย เลื่อนไปบ่อยเหลือเกิน
ครับแต่ลง
นะ
Netflix ด้วย
โดน Netflix ด้วยรอดู
ซึ่งเป็นเรื่องราวของพวกเราสามคนที่โอลหม่านมากด้วย
อลหม่านจานด่วนมากๆ
<laughs> ร่วมกับทั้งพ่อเราด้วยพี่เราด้วยใช่ไหมคะเรื่องนี้
ใช่ครับ
มีพี่ซีแล้วก็พี่หม่ำด้วยครับ แล้วก็ครูสุนะครูสุนารีครูสลาใช่ครับ ก็เป็นกรรมการตัดสินพวกเรามาตั้งแต่เด็ก ๆ เลย
และเดี๋ยวเร็วๆนี้คุณซันก็จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์แล้ว
ใช่ครับ อีกไม่กี่วันครับประมาณ2-3 วันครับ ก็จะเป็นบวชพระนะครับแล้วอุปสมบทให้กับครอบครัวแล้วก็พี่ฟองก็จะบวชด้วย21 22ครับพี่ฟอง
ใครนะ คุณฟอร์ม
บวชด้วย
จริงเหรอ
พี่ฟองบวช
คุณฟอร์มจะบวชด้วยเหรอ
อ๋อใช่ครับ ผมเพิ่งรู้ตัวตอนวันเกิดครับ แม่เดือนเขาบอกว่าไหนๆน้องซันบวชแล้วก็อยากให้บวชเลย
เกินไปก่อนเกินไปก่อน
ซันศึกแล้วก็เดี๋ยวฟอร์มต่อเลย
ต่อเลยแล้วก็น้องซันจะไปเป็นเด็กวัดให้ผมด้วย
ร่วมอนุโมทนา
น้องฟองเขาจะบวชไม่สึกเลย
สึกครับสึก
สึกอ๋อสึกนะโอเค
ไม่สึกแล้วจะกินอะไรนะครับ
เชิญชวนแฟนๆหน่อยแฟนๆอาจอยากจะไปร่วมอนุโมทนาบุญกับซอซันด้วย
ก็เชิญชวนครับร่วมอนุโมทนาสาธุสันก็เชิญชวนไม่สามารถเชิญชวนได้หมดทุกคนแต่ก็ผ่านตรงนี้แล้วกันนะครับวันที่ 5-6 มิถุนายนครับที่จังหวัดชัยนาทเชิญชวนครับ
โอเคครับขอบคุณครับคุณ
ขอบคุณมากครับหลายคนเมื่อกี้เห็นว่าทำอะไรนินทาคนอื่นอยู่เมื่อกี้